ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับผมแอดมินเพจปราสาทหินถิ่นแดนไทยนะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านย้อนรอยอดีตอารยธรรมของเมื่อพันปีที่แล้วอารยธรรมที่มีความเจริญรุ่งเรืองและมีอาณาเขตกว้างใหญ่แผ่ไพศาลโดยปรากฏเหล่าปราสาทหินทั่วราชอาณาจักรนะครับครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่โบราณสถานแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอขวาวสินนรินทร์นะครับก็คือวัดปราสาททองนะครับตั้งอยู่บ้านแซอตำบลปราสาททองอำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้เราพาท่านมาอยู่ที่สเรนนะครับ <laughs> สเรนเหลานะฮะ พามาชมปราสาททองนะครับ สภาพภูมิศาสตร์นะครับก็เป็นชุมชนโบราณนะครับโบราณสถานมีสภาพเป็นเนินดินสูงแล้วก็มีโบราณสถานที่มี รูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ น่าจะย่อมุมเนาะ มุมไม้สีสองเดี๋ยวพาไปชมนะครับอันนี้ชมรอบๆตอนนี้เป็นเวลา16 นาฬิกาแล้วต้องรีบทำเวลาสักนิดนึงนะครับ มีชาวบ้านได้มาตากข้าวนะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ได้จากการทำไร่นาแล้วก็ตากข้าวนะครับที่แห่งนี้เรียกว่าปราสาททองเพราะว่าโดยทั่วไปบริเวณแถบนี้นะครับจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เขมรถิ่นไทยนะครับหรือว่าขแมกรอมขแมเลอนะครับขออภัยนะครับ ก็เลยเรียกโบราณสถานต่างๆว่าปราสาทนะครับจึงทำให้เรียกปราสาทแห่งนี้ว่าปราสาทด้วย แต่ในความเป็นจริงแล้วโบราณสถานแห่งนี้นะครับเกิดหลังปราสาทนะครับหรือว่าศิลปะขอมนะครับ มีลักษณะเป็นท่าเจดีย์สูงเพรียว สูงขึ้นไปนะครับ มีลักษณะที่คล้ายปราสาทแต่ว่าผอมเล็กกว่านะครับแล้วก็ พบเจออยู่ที่ปราสาทเมืองทีนะครับปราสาทศรีขอรภูมิที่มีการมาบูรณปฏิสังขรณ์ใหม่หรือว่าปราสาทบ้านปราสาทนะครับอำเภอห้วยทับทันนะครับ ด้านหน้าทางด้านทิศตะวันออกนี้นะครับอันนี้เนินสูงมากเลย <laughs> เดินเข้ามานะครับก็จะมีสระน้ำด้วยนะครับ พระพุทธรูปก็จะมีโพรงด้านทิศตะวันออกนะครับประดิษฐานพระพุทธรูป ปางมารวิชัยปูนปั้นนะครับ พระขนงขนาดเล็กๆนี่ นะครับเดี๋ยวเดินพาชมมาชมรอบๆนะครับ บรรยากาศดีมากตอนค่ำ ชาวบ้านได้จุดไฟ <laughs> อย่างกับมีเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็มีลานข้าวนี่ เนินสูงมากนะครับที่แอดกำลังเดินตรงนี้เป็นที่ลานปะทักษิณนะครับ ปูพื้นด้วยอิฐดินเผาทางช่องของทางด้านทิศใต้ก็จะมีโพรงเป็นช่อง เหมือนกันนะครับ นี่เดิมก็น่าจะมีพระพุทธรูปแต่ว่าตอนนี้ได้หายไปแล้วนะครับ เพราะมีโพรงด้วยเห็นไหมครับอันนี้ ทำอิฐเหลื่อมซ้อนชั้นกัน แต่ว่าทางด้านทิศตะวันตกไม่ได้มีช่องนะครับแล้วก็ด้านทิศใต้ไอ้ทิศเหนือนะครับขอไปก็ไม่ได้มีช่องด้วย จะมีทางบริเวณ เพียงแค่ด้านทิศตะวันออกแล้วก็ทิศใต้นะครับ อันนี้ขึ้นไปก็จะ ซ้อนชั้นนะครับ มีลักษณะที่สร้างคล้ายปราสาทแต่ว่ามีความผอมเรียวเล็กกว่านะครับ เป็นการ บูรณปฏิสังขรณ์นะครับ หรือว่าก่อสร้างโดยช่างลาวยุคหลังนะครับ ซึ่งตรงกับช่วงราวพุทธศตวรรษที่ 23 เป็นต้นมานะครับ ช่วงที่อาณาจักรขอมได้เสื่อมสลายไปแล้ว นี่อิฐก้อนใหญ่มาก อันนี้ทางด้านทิศเหนือนะฮะ นี่ โอเค วันนี้นะครับแอดมินก็พามาชมปราสาททองนะครับ บ้านแซอ อำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์เพียงแค่นี้นะครับ ก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ